มิตรถาพาไปเที่ยวก็พาท่านมาเที่ยวหาดราไวย์นะครับอำเภอไอจังหวัดภูเก็ตนะครับ เรือสำหรับ <coughs> นักท่องเที่ยวนะครับ พวกที่เหมาไปเที่ยว ตามเกาะแก่งต่างๆนะครับ มีทั้งเรือสปีดโบ๊ทมีทั้งเรือ เรือหางยาวธรรมดา มีทั้งเรือเล็กเรือน้อยเหมือน อย่างกับเรือของอ่า ดีเปเอ่อเอ่อเรือ ของเอ่อกอและนะฮะเหมือนเรือกอและแต่ไม่ใช่เรือกอและนะครับ นี่ครับ นี่ครับ วันนี้บรรยากาศแจ่มใสครับท้องฟ้า สำหรับหาดราไวย์ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวนะฮะเพราะมัน ลมจัดนะครับ